ว่าคือแบบเรา
เป็นพี่น้องดีกว่า
เป็น ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อีกอะเหมือนแบบ
กัลยาณะ
อะไร feel นั้น
ว่าเธอกับฉัน คืนวันกลับมา
เรารู้จักกันมานานแล้วก็แบบรู้จักนิสัยใจคอแบบจริงๆอะค่ะ
ได้พบสบตากันเพียงเท่านั้นเมื่อฉันรักเธอมาแสนนานเฝ้าห่วงหาอาวรณ์ถึงเธอเจ้าจอมได้จอมขวัญฉันพ่ายแพ้ให้เธอเสียแล้วทุกทางนั้นพบชาติใดฉันขอรักเธอผู้เดียว
มันเห็นกันในทุกมิติอะจนมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นอะไรกันแต่
ไม่ได้คิดอะไรคือเป็นน้องสาวจริงๆพี่ยุทธครับ
ทำไมเขา
แต่น้องเขาสวยก็สวยก็ยอมว่าสวย
ไม่ดีตรงไหน
ดีทุกตรงเลยครับ ดีทุกอย่างเลยครับ
มันไม่จำเป็นจะต้องมีสถานะกันหรือมันไม่จำเป็นว่า เราจะคบกันหรือว่าเรารู้จักกันแบบไหนคือมันไม่ใช่มันข้ามคำนั้นไปแล้วอะ
ได้ครับผม
ต่อจ้าต่อ